สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม River City Girl กับคลิป 24 เรื่องที่คุณอาจจะรู้แล้ว เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเฮ้ย 1.
Who, me?
เสียงพากย์ของตัวละครโกไดในภาษาอังกฤษ จะได้ยูทูบเบอร์ชาวไอซ์แลนด์จากช่อง
Anyway, nice weather, right?
Jack Stick Eye เป็นผู้ให้เสียง
You catch that recent sports game?
เขาเป็น ยูทูบเบอร์สายเกมที่ดังที่สุดในประเทศไอซ์
What do you want, Godai?
I've been watching
แลนด์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเอาดารามาพากย์หรือเปล่า
you.
See?
ไม่รู้ แต่เสียงเขาก็ไม่ได้แย่ นะครับก็เข้ากับตัว
And I think I can help.
ละคร
You're looking for Ricky and Kunio, right? Well, I keep tabs on everyone.
What's going to happen, and then you just kind of like stand there and let it happen anyway.
2. คนร้องเพลงประกอบเกม River City ทั้งสองภาคคือเมแกน แมคดัฟฟี่
God's gift to River City.
3. บริษัทพัฒนาเกม River City Girl คือ Way Forward ก็เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกาที่ร่วมงานกับบริษัทญี่ปุ่นบ่อยๆ โดยเมื่อก่อนบริษัทจะเน้น port เกมไปลงเครื่องเล่นอื่น หลังๆก็เริ่มพัฒนาเกมเป็นของตัวเอง เช่น River City Girl Sente Contra ภาคใหม่ ที่เพิ่งออกเมื่อ 3 วันที่แล้ว ที่คนด่ายับๆที่บอกว่าราคาโคตรแพง 4. ถึงแม้ว่าบริษัท Way Forward จะเป็นคนทำเกม River City Girl แต่คนถือครองลิขสิทธิ์ซีรีส์เกม Kunio และ Double Dragon ก็คือ Arc System Works 5. บริษัท Technos มีอยู่จริง โดยชื่อเต็มๆก็คือบริษัท Technos Japan ก็เป็นบริษัทเกมที่ผลิตเกมดังๆมากมาย เช่น คุนิโอ Double Dragon โดยทางบริษัทเนี่ยชอบเอาชื่อบริษัทตัวเองไปใส่ในเกม ปัจจุบันบริษัทล้มละลายไปแล้ว และขายลิขสิทธิ์เกมคุนิโอกับ Double Dragon ให้กับ Arc System 6. ไม่ว่าจะเป็นภาค 1 หรือภาค 2 น้อยก็จะเป็นนักร้องที่ดังมาก มีโปสเตอร์ตั้งแต่แรกแล้ว 7. เกมนี้มี Easter egg จากการ์ตูนหรือเกมอื่นโคตรเยอะ ยกตัวอย่าง โจโจ้ Street Fighter Doom 8. ข้อมูลจากช่อง Gaming Capsule นะครับ จริงๆ แล้วมิซาโกะกับเคียวโกะจะเรียนคนละโรงเรียนกัน จากคำพูดตั้งแต่แรกของเคียวโกะที่บอกว่าฉันไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้ด้วยซ้ำซึ่งลิกิก็อยู่คนละโรงเรียนกับคุนิโอะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นลิกิกับเคียวโกะน่าจะอยู่โรงเรียนเดียวกัน นั่นก็คือโรงเรียนมัธยมฮานะโซโนะ ส่วนยามาดะกับฮาซาเบะจะอยู่โรงเรียนไลโฮ ถ้าอิงจากเกมเก่าๆนะครับ 9. ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุนิโอะกับเคนจะหน้าตาเหมือนกัน เพราะอดีตบอสอย่างซาบุเห็นเคนหน้าตาเหมือนคุนิโอะก็เลยจะปั้นมาเพื่อแค้น แต่เคนมันกาก ส่วนข้อแตกต่างระหว่างคุนิโอะกับเคนใน River City Girl เคนจะตัวเล็กกับคุนิโอะมีรอยสักและคิ้วสีดำ 10 และยังอยู่กับคนหน้าเหมือนกับล็อกซี่ในเกม River City Girl 2 เธอจะเป็นคนขายของที่เทคนอสถ้าคุณสังเกตดีๆ ล็อกซี่จะหน้าตาเหมือนฮาซาเบะ ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะล็อกซี่เนี่ยก็คือฮาซาเบะ แต่ล็อกซี่เป็นชื่อภาษาอังกฤษของฮาซาเบะ ในเกมนี้เขาเลยทำล้อเลียนเป็นคนละคนไปเลย
やっぱもう来ないで。
11 ที่ Cross Town ถ้าคุณขึ้นไปบนกำแพงใกล้ห้องน้ำจะได้ยินเสียงคนร้องเพลง
Don't sing, My body's everything you do.
12 คนขายของในเกมส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่มาจากเกมเก่าๆ เช่น เกรนจาก River City Ransom ชินจิ บอสจากเกมคุนิโอ นั่นรวมถึงตัวละครที่มาช่วยสู้ด้วย ทั้งเวส คริส จาก River City Girls Ransom Underground 13 ตอนจบภาคที่ 1 คุนิโอบอกว่าจะไปกินเมฟเบอร์เกอร์ซึ่งก็คือร้านนี้แหละ
またお客さん？
14 นี่คือเสียงของผู้กำกับเกมนี้
Because normally this is a gauntlet. You're going through these and
15 หน้าร้านเกม arcade จะมีการล้อเลียนชื่อนะครับ เป็นชื่อเมกากับ Pay Forward ซึ่งมันก็คือเซกากับ Way Forward นั่นแหละ 16 แมวของแบร์ชื่อว่า Apple Tater
Close the door, please. I hate visitors.
17 เมื่อเราเล่นเกม New Game Plus แล้วเอาตัวละครแมรินไปเจอกับแมริน หรือเอาโพวี่ไปเจอกับโพวี่ก็จะเจอบทสนทนาใหม่บอกเธอนี่เหมือนหน้าตาคุ้นๆนะ
もう一人の私？
腹筋お化けだ。なんで私に似てるの？
18 เมื่อเรากดหน้าเมนูขึ้นมา ตัวละครจะหยิบมือถือขึ้นมาดู ซึ่งมือถือของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน โดยลิกิคนเดียวที่จะใช้โทรศัพท์แบบฝาพับ 19 เกือบทุกตัวละครของเกมนี้ไม่ว่าผมจะสีอะไร คิ้วจะสีดำเสมอ ยกเว้น คุนิโอะ มามิ และฮิบริ 20 คนออกแบบตัวละครของเกมนี้ชื่อว่าพิซิล่าแฮมบี้เขาเป็นนักวาดภาพการ์ตูนประกอบของการ์ตูนเรื่อง Devil Candy คนออกแบบตัวละครอีกหนึ่งคนชื่อว่า KU เขาอยู่ในวงการโฮโลไลท์ 22 จาก Channel Not So Bright Gamer สังเกตว่าอาจารย์เมกุมิ อาจารย์ที่เราเจอตอนแรกนะครับ บนกระดานดำที่เธอเขียนคือสัญลักษณ์ออกจากป่าเขาวงกตและเขายังเดาว่าอาจารย์เมกุมิเนี่ยช่วยสาวๆจากคำขอของโกไดอีกที 23 หน้าตาตอนถอดหน้ากากของศัตรูผู้หญิงสุดน่ารำคาญ น่ารัก สุดท้ายข้อ 24 ชื่อในอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนแหมมันช่างบอกตัวตนจริงๆ ลิกิคนหล่อเท่ คุนิโอะเลือดร้อน เคียวโกะสนับมือและจูบ มิซาโกะก๊อกก๊อกบูม แมริน ซิกแพคในตำนาน โพวี่ซาลาแมนเดอร์ เคน เพื่อนสุดยอด ซาบุ คุณพ่อที่ดูดี ซาบุโกะ จูบมังกร และโกได เพื่อนทุกคน